มีแต้มไหมเอ่ยมีแต้มไหมโอ้ยโอ้ยเอาแล้วท่านผู้ชมโอ้ย นี่ไง กิดโอ้โหมีแต้มไหมเอ่ยอุ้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 ยสองตัว สองตัวสวยๆ เอ้า นี่นะครับผม พอดักเสร็จแล้วนะผมเนี่ย ดักเสร็จแล้วเราจัดที่ดีแล้วนะผมเอาน้ำหอยใส่ไปนะ นี่ครับผมใส่ไปไม่ต้องเยอะฮะเอาแค่หน่อยเดียวผมเฉลี่ยฮะแล้วเขย่าครับผม นี่นะครับผมฟองเขาจะออกมาเต็มเลยผมเนี่ยปลาไหลที่เคยอยู่แถวๆนี้นะ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะ อ่ะวันนี้ผมพามาใส่ตุ้มปลาไหลครับผมก็ ตุ้มผมมีอยู่9หลังครับผมอันนี้มี8แต่อีกหลังหนึ่งผมยังไม่ได้เอาปลาไหลออกครับผมก็ที่ผมได้ไว้รอบที่แล้วนะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับผม ถือว่ายังคุ้มค่าครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ปลาไหลกันฮะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่เหยื่อนะ ก็ อันนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะผมเนี่ยที่ผมจะเอามาใส่ครับผม ผมก็จะเอาใส่ก่อนเลยนะผมเนี่ย แล้วเดี๋ยวเวลา ไปดักเดี๋ยวเราเอาน้ำไปใส่อีกทีนะผมเนี่ย คัดใส่ไปก่อนเลยครับผม นะ หลังเราประมาณสัก2 หัว 3 หัวนะผมนี่ครับผมเนี่ย ใส่ไปเลยนะผม หอยเราทุบๆมานะ นี่ครับผม นี่บอกวิธีการ ใส่ด้วยนะครับผมเนี่ย บางทีถ้ามีหอยไม่เยอะบางทีถ้าใส่ไปแล้วแบบว่าไงเดี๋ยวมันจะไม่พอนะ <laughs> ก็เราไล่ดูนะผมอันไหนยังน้อยอยู่เขาใส่เติมไหมผมเนี่ย ยังเหลือลูกนู้นอีกหลังนะผมเนี่ย ลูกนี้ยังไม่ได้เอาปลาไหลออกฮะ นี่ผมอันนี้ก็ใส่ไปเลยนะ ใส่เยอะๆหน่อยก็ดีครับผมกลิ่นมันได้แรงฮะ ปลาไหลเขาอยู่ใกล้ๆหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเขาจะ ได้กลิ่นนะผมเนี้ย สวยงามผมเนี้ย เดี๋ยวจะเปลือกเราก็ไอ้นี่ไป นี่ครับผม น้ำอย่าเอาทิ้งนะผมเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราดักเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเวลาดักเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหอยเนี่ยเทใส่ลงไปแล้วเราก็เขย่าตุ้มนะผมให้กลิ่นมันกระจายนะผมเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดักด้วยกันนะ ไปครับผมโหผมอยากจะบอกเหลือเกินว่าตรงนี้ดักยากนะดูครับผมนี่ฮะ <laughs> ผมถ่ายให้รับชมยากครับผมโอ้โห ชันมากครับผม ลื่นง่ายๆเลยผม <laughs> น้ำเอาไว้ไหนเดี๋ยว เนี่ยผม ลองมาดูแล้วผมตรงนี้ผมเนี่ยโคนต้นยูนี่เลยครับผมเนี่ย ตรงนี้ผมว่าน่าจะโอเคเลยครับผมเนี่ย ดินใช้ได้ครับผมเนี่ย ดักนี้เลยครับผม เอาสักหลังเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่ได้ควานดูเลยมันเป็นยังไงครับผมเนี่ย ต้องควานดูด้วยฮะ สวยงามผม ตุ่มอะไรใส่ไว้นะฮะทีนี้ นี่นะครับผม พอดักเสร็จแล้วนะผมเนี่ย ดักเสร็จแล้วเราจัดที่ดีแล้วนะผมเอาน้ำหอยใส่ไปนะ นี่ครับผมใส่ไปไม่ต้องเยอะฮะเอาแค่หน่อยเดียวผมเฉลี่ยฮะแล้วเขย่าครับผม นี่ครับผมฟองเขาจะออกมาเต็มเลยผมเนี่ยปลาไหลที่เคยอยู่แถวๆนี้นะผมเขาจะได้กินนะผมเขาจะมาหาเหยื่อนะผม อ่ะโอเคเดี๋ยวอยู่ประมาณสัก3 วันเดี๋ยวเรามารับชมกันนะผมว่าจะมีตัวให้รับชมกันบ้างไหมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอดักครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะวันนี้ค่อยกำหนดประมาณ3 วันผม <laughs> ก็ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยครับผมโอ้ไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมตุ่มกันบ้างไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นๆด้วยกันว่าจะมีตัวกันสักกี่ตัวครับผมวันนี้มี9ตุ้มนะผมวันนี้ผมจะย้ายกลับหมดเลยนะครับผม ตรงนี้ น้ำมันไม่นิ่งครับผมผมว่าผมจะหยุดลงสักพักหนึ่งครับผมให้น้ำมันนิ่งก่อนนะครับผมเนี่ยถึงค่อยหาที่ลงใหม่นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะมีกันสักกี่ตัวครับผมรอบนี้นะฮะไปครับผม ดูหลังที่เรารีวิวไว้กันไว้นะผมนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะผม <laughs> แดดก็ค่อนข้างแรงนะฮะไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอลงฮะ ทางก็ค่อนข้างชันนะครับผม รู้น้ำจะท่วมไปบ้างกันบ้างไหมนะฮะ ลองลุ้นๆด้วยกันนะผม ลุ้นกันเลย มีเอ้ย หลังนี้เป็นไงผม หลังนี้เงียบผมไม่มีผม <laughs> โอเคไปฮะ ผมดูหลังต่อไปครับผม หลังต่อไปอยู่แถวตรงนี้นะ จำไม่ค่อยได้ซะด้วยผมลงเองก็ เดี๋ยวผมลองดูครับผมแถวนี้นะ อยู่ทางไหนครับเนี่ย <laughs> ขอดูก่อนนะ ไหนครับเนี่ย <laughs> ขอดูก่อนนะ ทางนี้หรือเปล่า หรือทางนี้ <laughs> ยังไงครับเนี่ย ว่าอยู่แถวนี้อยู่นะ อ๋อนี่ครับผม <laughs> โอ้โห นี่ก็ <laughs> ลงจนลืมครับผม <laughs> อ่ะลุ้นเลยครับผมนี่เลยเงียบกิ๊บ อะไรกันครับเนี่ย ไม่มีตัวเลย ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เอาไปฮะ <laughs> นี่ครับผมไม่มีแต้มอะ <laughs> ไปครับผม ต่อไปครับผม ต่อไปผมลงไว้ แถวแถวตรงนี้ครับผมเนี่ย เดี๋ยวลองดูกันไหม ลองดูครับผม หลังที่สาม หลังที่สามอยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> นี่ถ้าอยู่แถวนี้นะ อ๋อนี่ครับผมเจอแล้วเจอแล้ว ปิดไว้สนิทครับผมเนี่ย ลุ้นเลยครับผม นี่เลย <laughs> มีครับผมแต้มแรกนะฮะนี่ครับผมโอ้ สวยงามอยู่ มีแต้มมีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้วครับ สวยงามสวยงาม แต่แต้มไม่โตเท่าไหร่ครับผมใช้ได้ใช้ได้นี่ฮะ นี่นะครับผม ไปฮะ แต้มแรกของเรามีแล้วมีแล้วหลังที่สามมีแต้มแล้ว ผมดูหลังที่สี่ครับผม หลังที่สี่ หลังที่สี่อยู่แถวๆนี้แล้วครับผมเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูผม แดดค่อนข้างจะแรงหน่อยนะฮะ โอ้ย จะเป็นยังไงเนาะ ได้เรื่องได้ราวไหมนะ โอ้โห อยู่ข้างไหนครับเนี่ย ตาผมลายไปหมด <laughs> เดี๋ยวนะอ๋อนี่ครับผมนี่ฮะโอ้โห นี่นะฮะลุ้นด้วยกันเลยผมเป็นไงไหมผมมีแค่ไม่เอ่ยโอ้โห <laughs> มี นี่นะครับผม แต้มน้อย แต้มน้อยครับผม แต้มที่สองนี่นะครับผม แต้มที่สองแต้มที่สอง <laughs> ไปฮะ หลังที่ห้า หลังที่ห้าอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยหลังที่ห้าครับผม เฮ้ย ทำไมอะไรเปียกๆคนเขามาทำอะไรครับผมเดี๋ยวลองดูฮะ ลองดูครับผม เอ๊ะ แรมใช่หรือเปล่า ไม่ใช่มั้งไม่ใช่ครับผมเนี่ยอยู่นี่นะผมเนี่ยผมดักไว้นี่ ดูหลังที่5นะครับผม มีแต้มไหมเอ่ยมีแต้มไหมโอ้โห เอาแล้วท่านผู้ชมโอ้ย นี่ไง กิดโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวนับก่อน1 2 3แล้วแต้มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโอ้ย ท่านผู้ชมนี่ ดู โอ้โหอันนี้สุดยอดสุดยอด โอ้โห นี่เลยนี่เลยโอ้โหนี่นะครับผม เอาละเอาละโอ้โหแต้มใหญ่แต้มใหญ่โอ้ย ไปฮะไปฮะนี่นะครับผมโอ้โห โอ้โห3แต้มใหญ่ๆครับผมอันนี้โอ้ใช้ได้ใช้ได้ สามแต้มเป็นโลเลยครับผมนี่ฮะได้โลได้โลครับผมเดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะ หลังที่6อยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่นี่ตรงนี้นี่ครับผมเดี๋ยวเราดูด้วยกันตรงนี้ใช่ไหมใช่ดิ ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวดูด้วยกัน หลังที่6หลังที่6จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงหลังที่6อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนครับเนี่ย อ๋อนี่โอ้โห ผมดักนี่ ขนาดนี่นะผมลุ้นด้วยกันเลยฮะมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ยเงียบกิ๊บ หลังที่6ไม่มีนะผม อ่ะโอเค หลังที่6ไม่มีนะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ หลังที่7ผมดักไว้ตรงนี้นะผมเนี่ย โหมืด หลังที่7อยู่ตรงนี้นะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวดูด้วยกัน ดูกันเลยครับผมหลังที่7หลังที่7หลังที่7โอ้โหอย่า โอ้โหลก อ่ะ นี่นะครับผมหลังที่7นะครับดูกันเลยผมมีแต้มมันมีแต้มนะฮะมีแต้มไหมเอ่ยอุ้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 ยสองตัว สองตัวสวยๆ เอ้า ฮ่านี่นะครับท่านผู้ชมครับผมอุ้ยสวยงามสวยงาม โอ้โหสองตัวโอ้วันนี้โอ้หมายนี้ใช้ได้เลยครับผมเนี่ยเอาไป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  นู่นนะผมหลังที่8อยู่นู่นนะผมเดี๋ยวผมเดินอ้อมนิดนึงฮะ หลังที่8หลังที่8ตรงนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะฮะหลังที่8หลังที่8เฮ้ยโอ้โห ตุ้มล้มๆด้วยมีคนเข้ามาเก็บผักกูดครับผมเนี่ย ครับผมเนี่ยยอดผักกูดครับผมเนี่ย มีคนเข้ามาเก็บผักกูดไปขายครับผมเนี่ย แรงมันได้เหยียบไปด้วยมั้งเนี่ยผมว่า อ่ะไม่เป็นไรเรารู้ด้วยกันนะมีแล้วไม่เอ่ย ว้าย ถ้ามีเขาคงเอาไปกินหมดแล้วฮะ เพราะยังไงก็เห็นนะผมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร โอเค ไปผมเดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายครับผมหลังนี้ไม่มีแต้มอะ ไอ้ หลังสุดท้ายของผมอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับผม นี่ฮะอยู่นี่ครับผม น่าจะปิดดีอยู่นะฮะ ดูกันเลยครับผม นี่ครับผมเนี่ยเข้ามาเดินเก็บผักกูดกันครับเนี่ย โอ้แต่อย่างนี้ ผมปิดสนิทอย่างนี้ไม่มีทางได้เห็นแล้วฮะ ยากก็อย่างนี้ที่จะมองเห็น อ๋อโอเค ลองลุ้นด้วยกันนะผมมีแต้มไหมแต้มนะผม ปิดสนิทแต่ก็ไม่มีแต้มฮะไม่เป็นไร โอเค ไปเดี๋ยวเราไปสรุปปลาไหลด้วยกันฮะ วันนี้ปลาไหลเข้าดักไว้9หลังนะผมเข้าอยู่4หลังผมไม่เข้าอยู่5หลังนะครับผม <laughs> ก็ถือว่ามีแต้มวันนี้ใช้ได้เลยครับผม หลังนี้2ตัวนะผมเนี่ย หลังนี้3ตัวนะผมหลังนี้ใหญ่เลยนะผมเนี่ย3ตัว เป็น5หลังนี้1ตัวเป็น6หลังนี้1ตัวเป็น7นะผมเดี๋ยวผมให้ดูตัวใหญ่นะผมใกล้ๆนะผม นี่นะครับผม ตัวใหญ่นะผมเนี่ย นี่ครับผม โอ้โห แสง เป็นยังไง เนี่ย โอ้โหใช้ได้เลยผมเนี่ย3ตัวผมเนี่ย อย่างบิ๊กอย่างบิ๊กครับผม โอ้อย่างนี้ค่อยยังชั่วครับผมอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ฮะ ดูอันนี้อันนี้ก็2ตัวนะผมเนี่ย ชัดเลย ทีนี้ไม่อยากให้ชัดนะผมเนี่ย หลังนี้สองตัวนะผมนะดูหลังนี้ผมเนี่ย ดูหลังนี้สองหลังด้วยกันนะ หลังนี้เป็นตัวเล็กนะผมเนี่ย ตัวเล็กเดี๋ยวผมจะปล่อยนะผมเนี่ย ตัวโตไม่มากครับผมก็จะปล่อยนะผมนี่หลังฮะ หลังนี้ก็เล็กนะผมเนี่ย โอเค ถือว่ายังได้เกินคาดอยู่นะครับผมเนี่ย <laughs> ยังหมานอยู่ครับผม9หลังยังได้7ตัวนะครับผมนะฮะก็โอเคครับผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผม